เมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกา พันเอกมงกุฎแก้วพรหม รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม พร้อมด้วยคุณนภาภรณ์แก้วพรหม รองประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขามณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ได้นำกำลังพลและครอบครัว ประกอบพิธีบำเพ็ญบุญกิริยาวัตถุเวียนเทียนเนื่องในวันอาสาฬหบูชา ซึ่งเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ณ พุทธศาสนสถานค่ายศรีพัชรินทร์ ตำบลศิลา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น โดยมีพระคุณเจ้าจากวัดมฆสำราญมาบรรยายให้สาระธรรมวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา เพื่อให้ได้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตและการปฏิบัติงานต่อไป วันอาสาฬหบูชาเป็นวันที่พระพุทธเจ้าประกาศศาสนาครั้งแรกแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ด้วยการแสดงธรรมจักรกัปปวัฒนสูตร และเป็นวันที่เกิดพระรัตนตรัย ชาวพุทธทั้งหลายจึงได้ร่วมใจกันทำบุญบำเพ็ญกุศลเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ทีมงานประชาสัมพันธ์ มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม รายงาน